นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เส เสสิทธิปพลบวรแวนวิเศษอาทิเลกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลาดิเลกอเนกสวัสดีไม่ตีจงมีแก่ผู้เขารับการใบสีสุขวัญในวันนี้ทุกท่าน ให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเฒ่าภริยาทั้งบุตรตาและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลาย คิงสำบายบางลำเลิศขาแก้วเกิดกลางห้องทางลีพ้นและภายน้อยอย่าขาดคอยจากชีวังขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้หอดหอยขวบเขาเน่านานโกงมูศัตรูม่านยามาเบียดเบียนใดขอให้พาแกนไทยมาตัดสองสรยาน ลงมาโจมขวัญหลานเจ้าให้ใหญ่สูงลงมาโจมขวัญหลานเจ้าให้ใหญ่กวง สี สีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแท่นผาจวงผาจันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าสันเขาหลวงไกรลาศ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวงยามเดือนสี มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแทนพญาพมอยู่ฟากฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาว่ามือนี้เป็นวันแข็งวันดีวันดิถีอมุตตโชคสิทธิโยกพร้อมอุตตมังคลาเพิ่นจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานางอาจคุณขวัญ คูณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาทคูณขวัญขึ้นเสมอถาดสีจันทร์มือนี่แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดิถีอมุตตโชคตกใบนี้ละแม่นตกไม่จันขันใบนี้ละแม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ตกแต่งแล้วจึงให้คอยคูณขวัญวันนี้แม่นวันดีคอยจักสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย้อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวงามและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต่าและนาลี ทั้งเศรษฐีถวยคาทวนนาหมู่เช่าเมืองบุญเฮืองงามเลิศฟ้า ขึ้นขี่ข้อมาเอิญเหียกเอาขวัญ มาพลันพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สนลอ นเมื่อแต่เฮาเท่านี้แล้วย่อผ้าขวัญขึ้นมันก็บ่มีแกนเมื่อแต่เฮาเท่านี้แล้วย่อผ้าขวัญขึ้นมันก็บ่มีใดขอให้พาแกนไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อคอยจากเชิญเอาเจ้ามาดฝ่าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือ มาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อคอยจากเชิญเอานางคำเฟือผู้อยู่กำไฟไตมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อคอยจากเชิญเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำให้มาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสิบหมอสะดำลุกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสามสิบหมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวงมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มานำทางคนทองมานำป่องคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเฒ่าเอิ้นจอยจอย ขวัญเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย ทั้งขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญกลางขวัญเอวบางกลมคิ้วขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นหลังไหลละไม่นั่นละแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย กินข้าวผีให้เจ้าห้าเคี้ยวมาผีให้เจ้าคายให้เจ้าขึ้นมาได้ท้องเป่ามากินข้าวกับกล้วยน้ำว่ามากินปลาดอมปูให้เจ้ามาอยู่สืบสางดอมแม่มารดาทั้งปีตาและเชือกโคดยากิ้วโกดโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาบต่อเท่าได้หอดห้อยเศร้าภวัตสา ทุกตนทุกคนก่อข้าเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเหวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สาธุสาธุสาธุ